ช่องเราเนี่ยทำคลิปมาก็มาก พูดถึงเบอร์เบิ้นมาก็เยอะ แต่รู้สึกว่าแอดยังไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับประเภทของเบอร์เบิ้นเลยใช่หรือเปล่าคะ แต่อาจจะมีพูดถึงเล็กๆน้อยๆในบางคลิปเท่านั้น ซึ่งจริงๆประเภทของเบอร์เบิ้นมันมีเยอะเลยค่ะ แต่ละประเภทก็จะมีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบเฉพาะของตนเอง ฉะนั้นวันนี้แอดเลยจะมาทำคลิปประเภทของเบอร์เบิ้นให้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปเลย ว่าเบอร์เบิ้นมันมีกี่ประเภทกันแน่ แล้วแต่ละประเภทมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด แอดขออธิบายเกี่ยวกับเบอร์เบิ้นเล็กน้อยนะคะ เผื่อมีคุณผู้ชมบางท่านไม่ได้เป็นสายเบอร์เบิ้นอาจจะไม่ทราบว่าเบอร์เบิ้นคืออะไร จะได้ความรู้ไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ เบอร์เบิ้นจะมีผลิตขึ้นเฉพาะในสหรัฐอเมริกา และบ่มในถังไม้โอ๊กที่ถูกเผาไฟแล้วเป็นเวลาอย่างน้อย 2 ปี เบอร์เบิ้นจะประกอบไปด้วยข้าวโพดอย่างน้อย 51% ส่วนที่เหลือจะเป็นธัญพืช ข้าวไรย์ ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ และกลั่นไม่แรงเกินกว่า 160 proof โดยมีแอลกอฮอล์ไม่เกิน 62.5% เมื่อบ่มในถังไม้โอ๊ก และ 40% เมื่อบรรจุขวด ผู้ผลิตจะไม่สามารถเติมสิ่งใดลงไปได้ นอกจากน้ำเท่านั้นค่ะ และโรงกลั่นทุกโรงในสหรัฐจะไม่สามารถใช้ชื่อ Straight Bourbon Whiskey ได้ หากเบอร์เบินที่ผลิตออกมานั้นไม่เป็นไปตามข้อกำหนดที่กล่าวมาค่ะ ถ้าเราจะแยกประเภทของเบอร์เบินตามกฎหมายสรรพสามิตของสหรัฐ มันจะมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือ Blended Straight หมายถึงเบอร์เบิน whiskey ชนิดที่เมื่อบ่มได้ที่แล้ว ระหว่างทำการ blending ผู้ผลิตจำเป็นจะต้องผสมมันเข้ากับ whiskey อย่างอื่นด้วย หรือเป็นพวกหัวเชื้อ whiskey อย่างอื่นที่ไม่ใช่เบอร์เบิน whiskey นั่นแหละค่ะ โดยเขาจะปรุงออกมาให้มีรสค่อนข้างหวาน 2. Straight Bourbon คือเบอร์เบิน whiskey ที่บ่มจนได้ที่แล้ว ในขั้นตอนการ blending เขาจะต้องปรุงออกมาให้มีรสหวานเหมือนกัน แต่ต้องเน้นไปที่การปรุงแต่งให้มีความหอมมากกว่าประเภทแรก และที่สำคัญจะต้องมีรสจัดและแรงกว่าประเภทแรกด้วยค่ะ ทั้งสองประเภทนี้ย้ำนะคะว่าเป็นไปตามกฎหมายสรรพสามิตของสหรัฐ แต่ในความเป็นจริงเขาก็จะมีการแยกไปมากกว่านี้อีก เรามาดูกันที่เบอร์เบินประเภทแรกค่ะ corn หรือข้าวโพด บางคนรู้จักกันในชื่อเคนทักกี้เบอร์เบิน โดยเบอร์เบินประเภทนี้จะถือเป็นเบอร์เบินแบบดั้งเดิมที่มีความคลาสสิกและแพร่หลายมากที่สุดด้วยค่ะ เบอร์เบินทั่วๆไปก็จะต้องมีสัดส่วนของข้าวโพดอย่างน้อย 51% ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น corn bourbon ผู้ผลิตบางรายเขาจะใช้เมล็ดข้าวโพดอย่างน้อย 70-80% เลยค่ะ และที่เหลือก็เป็นข้าวไรย์ข้าวบาเล่ในสัดส่วนเท่าๆกัน ตัวเบอร์เบิ้นข้าวโพดเนี่ยจะมีความกลมกล่อมระหว่างรสหวานและความเผ็ดบนเพดานปาก ดื่มไม่ยากค่ะ ข้าวโพดในเบอร์เบิ้นแบบดั้งเดิม บวกกับกระบวนการบ่มในถังไม้โอ๊กที่ไม่เกรียม จะทำให้เกิดโทนสีอันละเอียดอ่อนที่ทั้งหวานและนุ่มนวล เมื่อเปรียบเทียบกับเบอร์เบิ้นประเภทอื่นค่ะ นอกจากนี้ผู้ดื่มจะยังได้รับกลิ่นเครื่องเทศ วานิลา และคาราเมลด้วย ซึ่งบางครั้งก็อาจรวมถึงผลไม้ ทอฟฟี่ ยาสูบ แทนนิน หรือกลิ่นหนังในเบอร์เบิ้นข้าวโพดด้วยนะคะ ถัดมา Wheated Wheated bourbon คล้ายกับ corn bourbon ที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เลยค่ะ คือมีข้าวโพดไม่น้อยกว่า 51% แต่จะมีสัดส่วนของข้าวสาลีมากกว่าข้าวไรย์ทำให้รสชาติที่ออกมาจะหวานกว่า และมีความไม่ไหม้แต่ก็จะมีความนุ่มนวลด้วยเหมือนกันค่ะ กลิ่นที่ได้ก็จะมีความคล้ายๆกลิ่นของหญ้า เมล็ดพืช และดิน ส่วนรสชาติจะเหมือนน้ำผึ้งบนขนมปังโฮลวีต นี่ก็เป็นเบอร์เบิ้นอีกตัวที่ดื่มง่าย เหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มเข้าวงการค่ะ ต่อมา High Rye High Rye bourbon จะมีปริมาณข้าวไรย์เกือบ 2 เท่า หรือประมาณ 20-35% และมีข้าวโพดน้อยกว่า corn bourbon แบบดั้งเดิม สิ่งที่มีน้อยมากๆในสูตร High Rye ก็คือมันแทบจะไม่มีข้าวบาเล่เลยด้วยนะคะ โดยปริมาณข้าวไรย์ในส่วนผสมจะแตกต่างกันไปในแต่ละโรงกลั่นค่ะ ข้าวไรย์ที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลทำให้เบอร์เบิ้นในสูตรนี้มีความเผ็ดร้อนและรสชาติก็จะเข้มข้นตามไปด้วย อันนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่แล้วค่ะ เพราะมันจะค่อนข้างดื่มยากแล้ว หยุดก่อน รู้หรือไม่ว่า 70% ของคนที่ดูช่อง Al Society ยังไม่ได้กดติดตามพวกเราเลย ฮือฝากกดไลค์คลิป กดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ ถัดมา Single Barrel อันนี้ก็ตามชื่อเลยค่ะ Single Barrel เบอร์เบิลประเภทนี้จะต้องทำและบรรจุขวดโดยตรงจากถังที่หมักบ่มเลย คือหมายถึงว่ามันจะไม่มีการไปผสมกับเบอร์เบิลถังอื่นเลยค่ะ ซึ่งรสชาติที่จะได้ออกมานั้น มันก็มาจากถังไม้โอ๊คค่ะ เพราะถังทำให้ whiskey มีสีและรสชาติที่ล้ำลึก ดังนั้น whiskey หรือเบอร์เบิลที่มาจากถังนี้จึงมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ นอกจากถังที่จะทำให้เบอร์เบิลมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว ตัวรสชาติก็ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายประการ เช่นระยะเวลาในการหมักบ่ม อุณหภูมิ และการเก็บรักษาด้วยค่ะ ต่อมา small batch เบอร์เบิลประเภทนี้จะเรียกว่าเป็นแบบพรีเมียมเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะมันเป็นประเภทที่มีการผลิตในจำนวนที่ค่อนข้างน้อย แต่ผู้ผลิตเขาจะเน้นไปที่คุณภาพซะมากกว่า เรื่องราคาก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะเบอร์เบิลกลุ่มนี้จะมีราคาที่สูงกว่าเบอร์เบิลแบบปกติอยู่แล้วค่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเบอร์เบิลชนิดนี้มันเป็นแบบไหน ให้แอดยกตัวอย่างก็เช่น Maker's Mark พอจะคุ้นๆกันไหมคะ นี่ก็เป็นประเภทของเบอร์เบิ้นที่แอดเอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไป แอดเนี่ยก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆสำหรับการดื่มเบอร์เบิ้นแบบ professional มาฝากด้วยค่ะ อย่างแรกให้คุณเลือกแก้วทรงดอกทิวลิปที่มีฐานเล็กแบบนี้ เพราะแก้วแบบนี้มันจะทำให้เราหมุนวนเครื่องดื่มได้ง่าย ประกอบกับรูปทรงของแก้วที่มีคอแคบและมีขอบบาน มันจะเผยให้คุณได้กลิ่นหอมๆของเบอร์เบิ้นลอยออกมาเตะจมูกเลยละค่ะ เมื่อได้แก้วที่เหมาะสมแล้ว ให้คุณผู้ชมเทเบอร์เบิ้นลงไปในแก้ว แค่ประมาณ 1 นิ้วพอค่ะ แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าคุณเห็นว่าเบอร์เบิ้นทำไมมันมีสีไม่เหมือนกัน วงเล็บ ถ้ามีการเปรียบเทียบกันหลายๆขวด นั่นเป็นเพราะเบอร์เบิ้นจะสามารถมีสีได้ตั้งแต่สีอ่อนไปจนถึงสีอำพันเข้มเลย และหากใครมีความกังวลว่าเบอร์เบิ้นที่ถูกต้องมันจะต้องดื่มแบบไหนล่ะ แอดจะบอกว่าเอาจริงๆ มันไม่มีกฎตายตัวเลยค่ะ จะเลือกดื่มแบบไหนมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของตัวคุณเอง ไม่มีผิดไม่มีถูกทั้งนั้นนะคะ และที่สำคัญเบอร์เบิ้นก็ยังนำไปทำเป็นค็อกเทลได้ด้วย ยกตัวอย่างค็อกเทลชื่อดังก็เช่นแมนฮัตตันและโอลด์แฟชั่นค่ะ และทั้งหมดนี้คือเกร็ดความรู้เล็กๆที่ Al Society นำมาฝากทุกคนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่กดติดตามแล้ว แอดก็ต้องขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ